ลุงตู่ถูกกล่าวหาว่าให้เงินสสห้าล้านจริงหรือไม่อย่างไร ก็เป็นประเด็นทางการเมืองวันนี้คนก็สนใจนะครับบอกเนี่ยนายวิสารอยู่ดีๆก็ยืนขึ้นมากลางสภาบอกว่าลุงตู่กำลังแจกเงินสสห้าล้าน จุกรูนะครับนะขึ้นไปดูเลยชั้นสามกำลังแจกเงินอยู่นะนะครับ นะครับก็ได้ข่าวว่านายกก็ส่งคนไปแจ้งความนะครับ ว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการใส่ลงใส่ร้ายนะครับนะครับพี่น้องเชื่อไหมล่ะ นะ นายศิระก็ออกมาท้าให้เปิดกล้องวงจรปิดวันนี้ผมก็ได้คุยกับนายศิระเจนจาคะสสหลักสี่พรรคพลังประชารัฐ ศิระบอกว่าพี่เดผมเนี่ยอยากให้ ชวนหลีกภัยประธานสภาเปิดเลยตกลงว่ามีการเอานายกแจกเงินห้าล้านจริงหรือไม่จะได้รู้จะได้รู้แล้วรู้รอดไปชวนก็บอกตั้งกรรมการสอบสวนเลยว่านายกแจกตังค์ห้าล้านหรือไม่ นะครับก็ก็อันนี้ก็เป็นการกล่าวหากันในสภา นะครับนะก็การกล่าวหานายกนะหรือการกล่าวหาสมาชิกรัฐสภาเนี่ยมันจะมีกฎหมายมีเอกสิทธิ์คุ้มครอง ความเห็นส่วนตัวไม่น่าจะแจ้งความได้นะเพราะถือเป็นการแสดงความคิดเห็น นะครับนะเป็นการแสดงความคิดเห็นดูแล้วไม่น่าจะแจ้งความได้นะถึงแม้จะโกหกจะตอแหลยังไงก็มีกฎหมายคุ้มครองเขาเรียกว่าเอกสิทธิ์ นะเอกสิทธิ์แปลภาษาไทยว่าเขายกเว้นสำหรับผู้ทรงเกียรติในสภา ส่วนพฤติกรรมของสสในสภาจะมีเกียรติหรือไม่กับประชาชนก็ตัดสินเอาเองผมก็คงไม่เข้าข้างใคร เพราะว่าสสเนี่ยในความคิดเห็นของผมเนี่ย มันคือนักการเมืองนักการเมืองเนี่ยมีหลายคนที่ดูแล้วมันเชื่อไม่ได้ นะคำพูดนักการเมืองเนี่ยมันมันเชื่อไม่ค่อยได้มีหลายคนแต่บางคนก็เชื่อได้ นะครับอันนี้ก็พูดกันกลางๆนะครับผมก็มีเพื่อนเป็นสสเมื่อคืนนี้ก็มีสสมาหาผมที่สำนักงาน นะครับมีสสพาตำรวจมาหาผมที่สำนักงานเมื่อคืนนี้ นะผมก็มีทั้งสสพรรครัฐบาลฝ่ายค้านคืออย่างนี้สสเนี่ยเป็นมันมีหลายคนที่มันพูดจาแล้วเชื่อไม่ได้ นะ พอมันบอกว่าอะไรนะมันจะไม่เอาลุงตู่มาถึงเวลาพอมันได้เป็นสสมันก็เอาลุงตู่ นะครับนะครับมันจะบอกว่าทำเพื่อประชาชนนะสุดท้ายมันก็ทำเพื่อส่วนตัว นะครับเพราะเป็นนักการเมืองเป็นอาชีพที่เชื่อถือยากเพราะฉะนั้นเราก็ไม่รู้ว่ามีการนายกแจกห้าล้านจริงหรือไม่ นะครับก็ท้าทายกันให้เปิดกล้องวงจรปิดพี่น้องว่าเปิดมาแล้วมันจะเจอไหมล่ะ เปิดมาจะเจอไหมนะครับแจกตังค์อะ ไม่มีหรอก นะครับวิธีการแจกตังค์เนี่ยนะครับเขาไม่ต้องไปถอนเงินสดมาแล้วใส่ถุงไปคนละก้อนห้าล้านก็ห้าก้อนเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาไม่ต้องทำขนาดนั้นนี่มันยุค ห้าจี แล้ว อยากได้เงินเนี่ย นะครับ นะสมมตินะสมมติว่านายกเขาอยากจะแจกเงินสมมติเป็นเรื่องสมมตินะผมไม่ได้บอกว่าท่านแจกนะเดี๋ยวท่านจะมาแจ้งความจับ ท่านก็เรียกมาแล้วก็อ้าวใครขึ้นมาพบนายกสมมตินะ มาครั้งละสามคนห้าคนก็บอกเออนะเดี๋ยวอย่าลืมยกมือให้ นะให้ผมด้วยนะสมมุตินะอ่าเอาไปคนละห้าล้าน นะครับเดี๋ยวจัดให้โอเคตามนี้นะนะพูดแค่นี้ก็พอแล้ว หลังจากนั้นก็กดโอนไป นะผ่านแอปพลิเคชันผ่านเอ่ออะไรนะเอ่อการโอนทางออนไลน์เข้าบัญชีใครก็ได้หรือไปนัดรับกันที่ไหนก็ได้แค่นี้ก็จบแล้ว นะไอการแจกเงินสำหรับนักการเมืองคงไม่มีใครก็โอ้โหใส่กระเป๋าลากมา มันไม่มีแล้วครับนั่นสมัยโบราณ นะนี่มันยุค ห้าจี การโอนเงินเหมือนผมเนี่ยใครจะโอนเงินให้ผมเนี่ยไม่จำเป็นต้องต้องมาเอาถือเงินถืออะไรมาให้ผมก็โอนเข้าบัญชีก็ได้โอนเข้าบัญชีญาติพี่น้องก็ได้เพื่อนฝูงก็ได้ นะครับแล้วก็นักการเมืองเนี่ยเป็นมีหลายคนที่น่าเชื่อถือไม่ได้ นะบางคนบางคนก็กระล่อนปิ้นป้อน บางคนก็คดโกงบางคนก็มีคดีติดตัว นะครับนะมันมีหลายอย่างนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงแล้วครับถ้าเขาจะแจกเงินก็แค่ไปบอกว่าเออยกให้กูด้วยนะ เดี๋ยวพวกมึงเอาไปคนละห้าล้านแค่นี้ก็เรียกว่าการแจกเงินแล้วเพราะฉะนั้นเปิดกล้องวงจรปิดมันคงไม่เจอหรอก นะครับส่วนนายก เอ่อจะแจกเงินหรือไม่ก็ไม่รู้ไม่ใช่เรื่องอะไรของผม นะครับแต่ว่าประชาชนบางคนก็เชื่อแล้วว่ามันแจกจริงเพราะอะไรเพราะตอนนี้มันขัดแย้งกันหนัก ไม่ได้ขัดแย้งกับฝ่ายค้านนะพรรคขัดแย้งภายในพรรคตัวเอง เลขาธิการพรรคอ่าอย่างผู้กองธรรมนัสก็ได้ข่าวว่าโอ้ยงัดข้อกับนายกหรือเปล่า นะครับมีข่าวกันไปเฮ้ยไม่ได้ นะ เออมทหนึ่งต้องเป็นของข้าหรือไม่อ่าต่อรองเก้าอี้ไหม ต่อรองการแต่งตั้งโยกย้ายอะไรหรือเปล่าต่างตามข่าวกันนะข่าวจริงข่าวลือไม่ทราบ นะแต่มันก็มีข้อมูลแล้วว่าอ่าผู้กองธรรมนัสเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐกับนายกนะอาจจะมีปัญหากันหรือเปล่ามีแชทไลน์เอ่อทำไมสสจะไม่สนับสนุนผม นะพี่ป้อมก็ต้องไปคุยไปเคลียร์ มูลนิธิป่าลอยต่ออะไรต่างๆ ข่าวมันออกมาเยอะผมก็ได้มีโอกาสคุยกับสสพลังประชารัฐแล้วก็พรรคเพื่อไทยแล้วก็เต้มงคลกิจแล้วก็อีกหลายๆคนเนี่ยครับเขาบอกว่ามันมีการต่อรอง กันจริงนะครับเขาว่าอย่างนั้นนะ นะครับ นะนะครับว่ามีการต่อรองกันจริงนะครับเรื่องเรื่องอะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ยเรื่องเนี่ยมทหนึ่งเนี่ย นะสามปอนี่นั่งมานานแล้วมทหนึ่งต้องเปลี่ยนไปให้ผู้กองนั่งบ้างได้หรือไม่นี่ครับเป็นข่าวลือนะจริงหรือเท็จยังไงก็ว่ากันไป นะครับการต่อรองในข่าวนี้ก็เป็นข่าวที่ลือออกมาก็คือการต่อรองในพรรคพลังประชารัฐ ซึ่งเป็นพรรคของลุงป้อม นะพี่ชายก็ลุงตู่ นายกบอกเป็นพี่น้องท้องเดียวกันนะนะครับก็คือออกมาด้วยกันนะครับ นะแต่ผมว่าไม่ใช่ท้องเดียวกัน นะมันคนละพ่อคนละแม่จะมาท้องเดียวกันได้ยังไงนะก็พูดอะไรเกินไปแล้วลุงเอ้ย นะครับ นะคือผมยังเชื่อนะครับว่ามีการต่อรองตำแหน่งรัฐมนตรีมทหนึ่ง ต่อรองต่างๆนะเพราะว่าผู้กองแกมาเป็นเลขาเนี่ยแกก็ต้องดูค่าใช้จ่ายในพรรคอะไรต่างๆมันต้องดูอะเพราะเป็นแม่บ้านพรรคก็ต้องมีสตังค์อ่ะ นะพอมีสตังค์แล้วมันก็จะมีบารมี นะครับแต่ถ้ามีบารมีแต่ไม่มีตังค์เขาก็คงไม่ให้เป็นเลขาเป็นทำหอกทำดาบอะไรนะตังค์ไม่มี มันก็ต้องดูแลเอาไว้แจกจ่าย นะเผื่อลูกพรรคไม่สบายจะได้จ่ายค่ายาไปหาหมอจุกรูเผื่อลูกพรรคหิวข้าวก็ได้แจกกล้วย นะครับแจกกล้วยกันคนละลูก นะถ้ากินหรือแดกไม่พอก็แจกกันเป็นหวี นะถ้าแดกยังไม่พออีกก็แจกเป็นเครือนะครับเพราะนั้นเลขาธิการพรรคเนี่ยก็ต้องมีกล้วยเอาไว้แจก นะเพราะลูกพรรคพลังประชารัฐเนี่ยบางคนทำตัวเหมือนลิงก็มี นะพอเห็นพอเห็นเลขาธิการพรรคก็ขอกล้วยหน่อยนะขอกล้วยหน่อยขอกล้วยหน่อยหนูหิวกล้วยหนูหิวกล้วยมันต้องมีบ้างละคนบางทีเขาแบบไม่ค่อยได้กินข้าวประชุมนาน พอจะยกไม้ยกมือเดี๋ยวมือไม้มันจะแบบยกไม่ค่อยไหว แต่ได้กล้วยสักลูกสองลูกนะนะถ้าได้สักห้าลูกก็ยิ่งดีเลยนะแต่ไม่ใช่ห้าล้านนะห้าลูกนะ เพราะว่าเขาบอกกันมาแล้วไม่ไม่มีการแจกห้าล้านถ้าแจกกล้วยห้าลูกก็พอไปได้ นะก็ฝากท่าน นะผู้กองเลขาธิการพรรคนะผู้กองแป้งมัน นะครับเรียกผู้กองแป้ง นะครับว่าแก แกก็ชอบพูดเรื่องกล้วย นะสสเนี่ยมันว่าบางคนก็เป็นลิงก็มีอ่ะชอบนิสัยคล้ายๆลิงอ่ะอาจจะเกิดปีลิงหรือเปล่านะสสพลังประชารัฐเนี่ย เออ นะครับ ก็นายกบอกจะไปแจ้งความกับวิสารวิสารบอกผมรับผิดชอบโอ้ข่าวนี้ก็ฉ่อนไปทั่วโลกนะ นะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเปิดกล้องวงจรปิดไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่ามีการแจกตังค์ไหมเพราะว่าจะแจกตังค์นะครับแค่บอกว่าเฮ้ย ยกมือให้นายกด้วยได้ไหมอ่าถ้าได้เอาไปห้าล้านมันก็เป็นไปได้หรืออาจจะบอกว่าเอาไปห้าก้อน นะครับนี่เป็นการพูดเล่นเฉยๆนะเพราะฉะนั้น การแจกเงินเนี่ยของนายกเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องเอาเงินมาแจก นะแค่รับปากปุ๊บเดี๋ยวกูจัดให้อะไรต่างมันก็เป็นไปได้แต่เราไม่รู้ เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ชั้นสามของห้องประชุมรัฐสภาห้องประชุมแต่ห้องรับรองสำหรับนายกรัฐมนตรี นะเป็นห้องใหญ่มันปิดข้างในมันก็ไม่ติดว่ากล้องวงจรปิด นะครับจริงๆต้องกดติดกล้องวงจรปิดแล้วมีเสียงด้วยนะเราจะได้รู้ว่า วันๆพวกนักการเมืองเนี่ยคุยกันเรื่องอะไรบ้างเช่นเงินทอน คดโกงประเทศชาติหรือเปล่ามันต้องติดกล้องวงจรปิดนะ นะครับจริงๆนะ นะไอ้นะเราจะได้รู้ว่าข้างในเห็นภาพกำลังแจกห้าล้านอยู่ไหมครับครับได้ครับอ่าเดี๋ยวผมยกอ่ายกยกให้ท่านนายกเลยนะครับนะขอสักห้าล้านได้ได้ได้เอาเลขบัญชีมาเดี๋ยวโอนให้เอาเลขบัญชีคนขับรถมาแล้วกันถ้าเอาเลขบัญชีมึงเดี๋ยวก็ตรวจไปตรวจมาเดี๋ยวพวกมึงก็ซวยนะครับสมมุตินะนี่สมมุตินะเพราะฉะนั้นก็ฝากไปยังประธานสภานะครับในห้องประชุมสสเนี่ยต้องติดกล้องวงจรปิดนะ นะครับเพราะสสเนี่ยหรือนายกเนี่ยเป็นคนของประชาชน นะครับนะ นะครับเข้าใจนะอันนี้ก็ฝากไว้ประชาชนเขาเชื่อ หลายคนมาเชื่อมีการแจกตังกันแต่จะแจกยังไงกันอีกเรื่อง นะครับเรื่องต่อมาก็ มีการกล่าวหากันว่าใช้เอกสารปลอมรัฐมนตรีมหาดรัฐมนตรีกลาโหมอะไรเนี่ยกล่าวหาสสพรรคก้าวไกลว่าใช้เอกสารปลอมเรื่อง ไอ โอ ก็ว่ากันไป นะปลอมหรือจริงเราไม่รู้อะแต่แน่ๆว่า ไอ โอ มีไหมรับจ้างสามร้อยบาทอะไรมีไหมคอยด่าพวกเห็นต่างไหมไปคอมเมนต์ไปทวิตเตอร์อะไรต่างๆไปทวิตทางทวิตเตอร์มีไหม นะแต่ผมเชื่อว่ามีนะส่วนตัวเชื่อว่ามีพวก ไอ โอ ทหาร นะที่จะไปนะวิพากษ์วิจารณ์พวกเห็นต่างส่วนตัวผมเชื่อนะแต่มีไม่มีผมไม่กล้ายืนยันเพราะถ้ายืนยันมันก็บอกว่าแจ้งความจับเดชา แจ้งความจับนะแต่ถ้าบอกว่าผมเชื่อของผมเองอ่ะ มันก็เรื่องของผมแล้วก็มันก็เรื่องของกูก็กูเชื่อว่ามันมี หรือเหมือนเรื่องแจกตังแจกอะไรเงี้ยผมก็เชื่อ มันเป็นเรื่องของกูเป็นเรื่องของผมที่ว่าผมเชื่อ นะครับไม่มีความผิดแต่ผมก็ไม่ได้บอกว่านายกแจกห้าล้านแต่ว่าผมเนี่ยผมเชื่อผมฟังข่าวแล้วผมเป็นคนเชื่อคนง่ายว่าแล้วก็จุกรู จุกรูนะครับผมเป็นคนเชื่อ ไอ โอ ทหารเนี่ย ผมก็เชื่อนะว่ามันน่าจะมีจริงนะแต่จะมีจริงหรือไม่ผมไม่รู้ นะครับเขาก็จะไปแจ้งความสสนะครับว่าใช้เอกสารปลอมคราวนี้การใช้เอกสารปลอมเนี่ยมันจะมีความผิดก็ต่อเมื่อรู้ว่าเป็นเอกสารปลอม แต่ถ้าสสก้าวไกลไปอภิปรายในสภาไม่รู้ว่ามันเป็นเอกสารปลอมมันก็ขาดเจตนา นะตามประมวลกฎหมายอาญามาตราห้าสิบเก้าจดไว้พี่น้องครับ นะนะจดไว้นะครับนะ เอาเอกสารปลอมมาใช้ถ้าเราไม่รู้ว่ามันเป็นเอกสารปลอมมาอภิปรายไม่ไว้วางใจมันก็ไม่มีความผิด นะครับและสสในสภาผู้แทนราษฎรยังมีเอกสิทธิ์ในการคุ้มครองในการแสดงความคิดเห็น เพราะฉะนั้นดูแล้วไม่น่าจะดำเนินคดีอะไรกับสสก้าวไกลได้นะอันนี้ว่ากันตรงๆนะ นะแต่ในขณะเดียวกันผมก็ไม่ได้เห็นด้วยนะครับกับสสพรรคก้าวไกลนะครับ นะครับในการที่จะเอาเอกสารปลอมมาอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลอันนี้ผมไม่เห็นด้วยนะ นะด้วยความเคารพนะครับ ผมชื่นชมในการทำหน้าที่ของสสฝ่ายค้านในการตรวจสอบการทำงานอของรัฐบาลนะครับแต่ถ้ารู้อยู่แล้วเป็นเอกสารปลอมแล้วเอามาใช้อันนี้ผมก็ไม่เห็นด้วยนะเพราะอะไรเพราะท่านเป็นผู้ทรงเกียรติ ท่านเป็นผู้ทรงเกียรติท่านต้องเอาเอกสารจริง ไม่ใช่เอาเอกสารปลอมมาใช้ นะครับไม่ได้ไม่ควรนะไม่ควรอย่างยิ่งนะ